สวัสดีครับ
พร้อมไหม
ท่านพร้อมนะคะ
พร้อมไหม
ท่านพร้อมนะคะโอเคค่ะเริ่มเลยนะคะ
แป๊บนึงนะคะให้เขาตั้งกล้องกัน
แป๊บนึงนะข้างหลังเขายัง
ข้างหลังได้แล้วไหม
ได้ยัง
ได้นะ
ด้านหลังพร้อมนะคะ
ได้แล้วนะ สวัสดีค่ะเช้านี้สองคนมาร่วมงานมินิโซเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
นับตัวสวัสดีครับพวกเรา
มา
PERSES สวัสดีครัับ
PERSES สวัสดีคร บ สวัสดีครับเล PERSES ครับ
สวัสดีครับจาก PERSES ครับ
เย้ครับผมก็เช้านี้เรามากันสองคนก็ ต้อง boost กันนิดนึงนะ
ต้องบูต้องบูต้องบู
ใช่ครับผมแล้วก็ดีใจด้วยที่แบบว่ามินิโซได้เปิดสาขาใหม่ที่ไอคอนสยามแล้วข้างในก็คือแบบว่าของน่ารักเต็มไปหมดเลย
เยอะมาก
ใช่
และแต่ละแบบว่า character ที่อยู่นั้นคือเป็น character ที่เราคุ้นเคยกันดีแล้วก็น่ารักมากๆ
ใช่ ใช่ครับ
สองคนได้เดิน ดูบริเวณงานหรือยัง
เดินแล้วฮะ
มีจุดไหนเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
จริงๆเซอร์ไพรส์ทุกจุดคือแบบว่าคือในแต่ละที่ในแต่ละ shelf มันจะมีแบบว่า character ของเขาซึ่งแต่ละอันแต่ละเรื่องก็คือแบบน่าใช้มากๆครับผมทุกอันเลย
ครับผมของผมก็เหมือนเดินอยู่ในแบบว่าความฝันวัยเด็กครับเมื่อกี้ตอนนี้เดินเข้าไปคือเฮ้ยเอาโปเกมอนเอ้าเอ้ยวันพีซ
เฮ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนอกจากพวกเราสองคนแล้วผู้จัดการเมื่อกี้ก็คือกวาดของเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ฮะ
ก็เรียกได้ว่ามีของให้เลือกหลากหลาย
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับผม
สำหรับเราสองคนถ้าสมมติว่าจะต้องเลือกของในร้านที่แฟนคลับจะเลือกเป็นตัวไหนพิเศษ เลือกอย่างไร
อืม
ผมเลือกเป็นหมอนรองคอแล้วกันครับผมของตัวหมีสีม่วงที่มันเป็น Toy Story อ่ะ
อ่า
ใช่แบบว่ามันคือผมไปลองจับมาแล้วก็ลอง ใช้ดูเลยแหละครับเมื่อกี้ก็นิ่มมากแล้วก็มันน่าจะผมว่าเหมาะกับทุกคนได้พักผ่อนกันครับ
ของผมมาเป็นผ้าห่มที่มันเป็นแบบว่าใส่คอได้ใส่หัวได้
อ่า
ก็จะใช้คู่กับหมอนรองคอครับ
เราเน้น accessory เนาะ
ครับผม
เราเน้น accessory กัน
ใช่มาแบบว่าใช่
เลือกของเพราะอะไรเอ่ยเพราะมันใช้ง่ายหรือว่ายังไง
เพราะว่าเราส่งเสริมการนอนหลับนะครับผมให้นอนหลับอย่างสบายแล้วก็นอนหลับอย่างเพียงพอครับครับผม
ถูกต้องครับผม นอนวันละ 10 ชั่วโมงนะ
ครับ
เรานอนครบแปดแก้ว
อะไรน้องพงแปดแก้วครับผมครับ ดื่มน้ำวันละ8 ชั่วโมง
อยากให้สองคนฝากมินิโซสำหรับสาขาใหม่ไอคอนสยาม
อันนี้นอนครบแล้วครับผม
ครับผมก็ขอฝากมินิโซ flagship store สาขาไอคอนสยามด้วยนะครับผมก็ ใครที่สนใจเนี่ยมีทั้งแบบว่าของเล่นแล้วก็มีเครื่องใช้ทุกอย่างครบทุกอย่างจริงๆครับผมก็สามารถมาเลือกดูได้ครับผมที่ไอคอนสยามนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้ออกงานกันสองคน
ครับผม
พี่ใหญ่
ครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้
ก็ มันสองคนไม่ยากเท่าไหร่ยากที่เช้า
ใช่
ครับผม ใช่ฮะก็ต้อง บูตตัวเองนิดนึงครับผมแล้วก็
คือปกติเนี่ยเวลาไป5 คนนะครับคนนี้จะเป็นคน energy หลักๆเลยก็คือกิตตินกับลักกี้
อืม อืม
เราก็จะเป็นสาย support
ใช่ฮะ
ว่าตอนนี้ก็เป็นสาย support มาเจอกัน2 คนก็ผ่านกันเป็น carry
แต่เราปลุกแฟนคลับทุกเช้านะ
อะไรนะครับ
แต่เราปลุกแฟนคลับทุกเช้า
เฮ้ยเช้านี้ลืมสวยแล้ว
ยังทันนะยังทันนะ
ค่ะยังทันนะ
อ่า
ตื่นแล้วนะครับ
เออ
ทำงานนะครับผมเช็คที่ตาด้วยนะครับ
แต่ละคนก็มีงานแบบแยกไปทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วของพี่จังล่าสุดเนี่ยจะเป็นกับน้องโทมัสทำที
อ๋อครับผมครับ
เป็นไงบรรยากาศเล่า spoil นิดนึง
บรรยากาศน้องโทมัสเหรอครับจริงก็น่ารักมากแบบว่าคือโทมัสอะ ตอนที่ผมรู้จักน้องครั้งแรกอะผมเข้าใจนึกว่าน้องเขาไม่ค่อยพูดนึกว่าพูดไม่ค่อยเก่งแต่พอขึ้นรถได้มารู้จักกันจริงๆแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
น้องเขาพูดมากเลยแหละครับ
<laughs> พูดมากเลยเหรอไม่ใช่พูดเก่งเหรอ
พูดเก่ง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 มากแล้วก็
อ๋อ
น่ารักมากแล้วก็ ไม่อยาก spoil เยอะอยากให้ไปรอดูในรายการมากกว่าแล้วก็มีร้องเพลงกันหลายเพลงเลยครับผมแต่ตอนนี้ผมกำลัง mix อยู่รอสักครู่นะ
น้องก็เป็น fanboy คนคนหนึ่งเหมือนกันนะโทมัสอะ
เป็น fanboy เหรอไม่น่ามั้ง
ไม่จริง
ก็ขอบคุณที่รักพวกเรา PERSES ครับก็เห็นตลอดว่าน้องโทมัสน้องก้องชอบมาดูโชว์พวกเราอะไรอย่างนี้ก็
อืม
วันหลังก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะ join บน stage ด้วยกันนะครับ
อ่า
มีโอกาสไหม
อะไรนะ
มีโอกาสไหมชวนน้องก็ยัง
ยังไม่มีโอกาสเลย อนาคตอนาคตอนาคต
อ่ะ เห็นแต่แขกคนอื่นแบบนอกวงมาเนี้ยคิดอยากจะชวนใครมาในแบบเข้าเก่งเรามาเออ
ครับผม ใน PERSES เหรอครับ เฮ้ยคนรู้หมดแล้วมั้งว่า PERSES เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ไม่คนเดียวในคนหนึ่งอะเลือกมา
อ๋อเรื่องมันหนึ่งคนเหรอครับ
ถ้าเราเลือกได้อยากจะชวนใคร
ถ้าเราเลือกได้อยากจะชวนพี่ป่องขึ้นมาบนรถ
เออเออ
ทำไมล่ะทำไม
ขอเหตุผลขอเหตุผล
ทุกคนอาจจะแบบยังไม่ทราบแต่ว่าเขาคือขา dance ของแท้ เราจะเปลี่ยนจากคาราโอเกะเป็น
เออ
dance โอเกะเอ้ยเป็นขา
เออ
dance เอ้ยอะไรวะ ก็คือจะเปลี่ยนรูปแบบรายการเป็นจากว่าร้องเพลงบนรถจะเป็นเต้นบนรถแทนนะครับผมก็
ถามค่าตัวเขายัง
เฮ้ยเขาแพงคนนี้แพงกว่าศิลปินอีก
จริงครับ
ใช่เดี๋ยวลอง
ถามคิวถามค่าตัวด้วยนะ
ดิวดูถ้าเอาของหวานเราอาจจะยอม
อ๋อ ก็คิดว่าเป็นพี่ป๋องดีกว่าเนาะ
ครับผม พี่บอกผมไม่ก็ น้องๆใครก็ได้แหละครับผมจริงก็อยากให้น้องๆมาขึ้นกันทุกคน
ครับผม
ของพี่เนยบ้าง
ครับ
ว่ามันจะมีงานหนังสือของตัวเองเนาะอีกครั้งหนึ่งลงเล่ม
ครับ ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อ่า ก็สำหรับครั้งนี้นะครับผมก็ได้ร่วมเขียนในเรื่องรวมเรื่องสั้นโอ้ย
โอ้โหจะกระโถนไหมลูก
รวมเรื่องสั้นของแบบว่า สำนักพิมพ์13357ครับผมชื่อว่าแมวดำตัวแรกของชีวิตที่เหลือครับผมก็ได้แบบว่าไปร่วมงานกับพี่ๆนักเขียนที่แบบว่าฝีมือโอ้โหแบบเรียกได้ว่า อุกอาจ สุดยอดมากๆคือแบบว่าทั้งพี่ลีพี่ป่าพี่มินพี่อาร์มี่พี่เบสคือทุกคนคือแบบว่าผ่านประสบการณ์การเขียนมาเยอะมากๆแล้วก็ ผมได้เข้าไป ร่วมเป็นหนึ่งในนักเขียนที่แบบว่าแต่ละคนก็จะมีสไตล์ที่แบบแตกต่างกันแบบพี่ป่าก็ไปแบบแนวสืบสวนพี่ลีก็ไปไซไฟ dystopia อะไรเงี้ยครับผมก็คือแต่ละคนก็จะได้โจทย์เดียวกันคือแมวดำแล้วทุกคนก็จะแบบไปตีความ ใน way ของตัวเองว่าแบบเออเราจะเล่าเรื่องแบบแมวดำออกมายังไงของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับผมซึ่งของผมก็ ได้เป็นแบบว่า เล่าแมวดำในมุมมองของแบบแนวกระแสสำนึกแนวแบบว่า ไหลๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับผม
แรงบันดาลใจของพี่เดย์ในการเขียนแบบมีแบบ จากแวดล้อมรอบๆตัวเราหรือว่า inspire มาไหม
ก็หลักๆก็มาจากแบบว่า อะไรต่างๆที่มันเข้าผ่านเข้ามาในชีวิตแหละแบบว่าทั้งแบบเรื่องประสบการณ์หรือว่าอะไรต่างๆที่แบบเราได้แบบว่า อาจจะเป็นหนังสือที่เราเคยอ่านหรือหนังที่เราเคยอ่านที่แบบเราตกตะกอนมันออกมาเป็นแบบในความคิดของเราเองที่เรารู้สึกอินกับมันอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็เลยแบบเอามาถ่ายทอดในเรื่องนี้ครับ
แล้วอย่างเงี้ยงานหนังสือค่อนข้างที่ต้องมีสมาธิกับมันพี่เมย์ก็ซ้อมดึกซ้อมดึก
ครับผม
เราเอาเวลาตรงนั้นเกือบงาน
จริงๆสำหรับผมอะไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีที่ถูกไหมหรือใครทำไหมนะคือของผมรู้สึกว่ามันของผมยังโชคดีที่ได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราสามารถกลับมาเขียน งานได้เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าให้ผมทำงานเขียนทั้งวันเลยอาจจะยังทำไม่ได้ <laughs> เหมือนกันครับผมเพราะว่าสมาธิเราอาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าพอเรามีแบบว่าได้ไปซ้อมเต้นได้ไปออกงานได้ไปแบบ
ได้เคลียร์สมองเรื่อยๆนะ
เออใช่ได้แบบไม่ต้องหมกอยู่กับแค่งานของเรางานเขียนของเราอย่างเดียวผมก็เหมือนได้ปล่อยตัวเอง ในแต่ละที่ต่างๆครับผม
ช่วงที่เขาเขียนคือไม่ว่าไปที่ไหนเขาจะแบบว่าพกแท็บเล็ตเป็นหนึ่งอัน ก่อนซ้อมนั่งเขียน รอเครื่องบินนั่งเขียนเข้าห้องน้ำนั่งเขียน
อ่า ใช่เพราะว่าบางทีแบบ ไอเดียมันมาโดยไม่รู้ตัวไงเราบังคับมันไม่ได้ครับผมเราก็ต้อง
ใช่
ทำได้ไหนเหมือนเต้นอยู่แล้วแบบ
เก็บมันไว้
มาละทำไงดีอะ
เขียน
เออ
เออมีไหม
อาจจะต้องปล่อยไว้ก่อน <laughs> อาจจะต้องปล่อยไว้ก่อนอะไรพวกนั้น
คือถ้าเต้นอยู่แล้วอยู่แล้วก็ไปเขียน
ใช่ผมว่าอาจจะไม่ได้
อาจจะโดนปักกี้ดุเอาอะนะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยทั้งสองคนออกงานก็เยอะแล้วก็มีงานส่วนตัวของตัวเองเรื่องสุขภาพดูแลยังไง
สุขภาพเหรอครับ
อืมอืม
จริงๆก็
นอนครบแปดแก้วไหม
นอนครบแปดแก้วแล้วก็ อะไรนะครับ <laughs> ก็จริงๆก็พยายามนอนให้พอครับซึ่งอาจจะยังไม่พอมากแต่ว่ายังรู้สึกว่ายังโชคดีที่ยังมีเวลาออกกำลังกายแล้วก็กินวิตามินอะไรอย่างต่างๆนะครับ
อืม แค่นอนครับผมพยายามกินอาหารให้ครบแบบว่าตาม
ใช่ครับผม
เขาเรียกอะไรสัดส่วนที่ควรจะเป็น
ใช่
ถ้าเลือกได้อะไรเงี้ยครับผม
แต่สงสารน้องๆมากกว่าครับปักกี้ปาล์มแบบ
ใช่ ปาปักกี้คือ
น้องสองคนต้องบางทีต้องแต่งหน้าเต็ม ไปเรียนคลาสเรียนกับเพื่อนๆแล้วก็กลับมาซ้อมต่อเสร็จแล้วก็กลับไปออกงานต่อแล้วก็ช่วงนี้ปักกี้เขาต้องออกกองด้วยเนี่ยเขาก็ไปออกกองกับเพื่อนตอนคืนต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ออกงาน ใช่แล้วก็เห็นใจมากๆเพราะว่าเราเคยผ่านการออกกองมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ปักกี้คือโหดมากๆแล้วก็ปาล์มด้วยคือแบบเขาสู้มากๆครับ
หลายคนแบบแอบแซวว่าแบบออกงานเยอะขนาดนี้คาดหวัง production คอนเสิร์ตมันจะต้องใช้แบบเม็ดเงินเยอะขนาดไหนที่
เงินมหาศาล
โอ้
โ
ทำให้เราต้อง
ออกแล้วนึงครับแล้วนึงนะ
ห
ออกงานเยอะขนาดนี้
มันต้อง
คาดหวังกับ production แสดงว่าผมออกค่า
สลิงไหม
production ด้วย
มันจะต้องมีอะไรที่ต้องใช้สลิงเยอะไหมหรืออะไร
โอ้
อ๋อจัดหนักอยู่แล้วครับเนื่องจากว่าเราเป็น3
โห
ปีหนึ่งครั้งเนาะครั้งแรกในรอบ3
ครับผม
ปีก็
ใช่
ลงเต็มที่ครับผู้ใหญ่ทุกคนก็พยายามดีไซน์โชว์ให้มันออกมาดีที่สุดครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงครับคุ้มคนดูแน่นอนครับ
ใช่ฮะ
ครับสุดท้ายก็อยากให้ฝากผลงานของเรา และน้องๆ
ฝากแทนน้องๆเลย
ฝากแทนน้องๆด้วยเหรอ มีอะไรกันบ้างอ่ะ
ผลงานรวม
อ๋อรวมๆอ่ารวมๆหน่อยกัน
อ๋อ อารมณ์รวมก่อน
ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ต PERSES นะครับผมวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วก็ ก่อนหน้านั้น
อ่า
เราก็อาจจะมีอะไรมาให้คนได้ดูได้ฟังกันก่อน
ใช่ เยอะมากนะโปรเจกต์เก่า
ครับอ๋อแล้วก็
เยอะเลยนะ
เหรอครับ
festival ต่างๆ
เยอะเหรอเอาพี่เรามี festival อยู่แล้วเหรอ
เหมือนจะมี
โอเคไม่เป็นไร
อ้าวเหรอ ครับผม
ครับผมก็ festival ต่างๆก็ไปจอยไปสนุกกันได้นะครับผม
ครับแล้วก็ ขอฝากรายการขอฝากหนังสือด้วยนะครับผมแมว6 ตัวนอนอยู่นะครับ
ไม่เสีย
ไม่ใช่เหรอแมวดำนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับฝากหนังสือด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ ฝากรายการคาโอเกะด้วยนะครับผม
สลับบทกันเราก็สลับ
ครับผมหมดแล้วครับ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
เอาแล้วฝากมินิโซครับผมบอกว่า flagship store ที่ไอคอนสยามนะครับฝากนะครับ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวทุกท่าน insert ก่อนนะมองกล้องก่อนนะคะหากล้องไหนไม่ได้บอกนะคะตรงกลางก่อนเลยนะโอเค ฝากกลางไว้ก่อนนะคะกล้องตรงกลางก่อนนะ ค่ะวิดีโอนะคะตรงกลางก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะตรงกลางเรียบร้อยไหมคะ ฝั่งซ้ายทีนึงนะคะ ค่ะข้างบนทีนึงนะคะตรงกลางนะคะ ค่ะตรงซ้าย
สั่งให้ค่ะ
ทางซ้ายทีนึงนะคะโอเคค่ะค้างไว้ก่อนนะคะ ค่ะข้างบนทีนึงนะคะ ค่ะฝั่งซ้ายสุดอีกทีนึงนะคะ ค่ะทุกท่านค้างไว้ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอีกทีนึงนะคะค้างไว้ก่อนนะ ค่ะข้างบนทีนึงค่ะ โอเคนะคะเรียบร้อยไหมคะฝั่งขวาทีนึงนะคะทีนึงนะคะไว้ก่อนนะคะ
สติ๊ก พี่ทำให้ดูหน่อย
สี่
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ยังไม่ถึงสติ๊ก
ค้างไว้ก่อนนะคะค่ะข้างบนทีนึงนะคะได้จ้า โอเคค่ะขวาทีนึงนะคะ เรียบร้อยไหมคะ ค่ะโอเคค่ะตรงนี้ขอฝั่งขวาทีนึงนะคะฝั่งขวาทีนึงนะ
พี่เดี๋ยวเลยนะ จะได้เห็น
ฝั่งขวาทีนะคะ ตรงกลางเลยค่ะ สักครู่นะคะฝั่งขวาทีนึงนะคะ ค่ะตรงกลางหน่อยนะ
เป็นต้องสั่นๆหรือว่า
มาหน่อยค่ะตรงกลางทีนึงนะคะค้างไว้ก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะฝั่งขวาทีนึงนะคะฝั่งทางนี้หน่อยนะ
ยัง
มีด้านไหนอีกไหมคะ ขวาทีนึงนะจ๊ะโอเค ทีนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ
มาแล้ว
ต้องช่วยกัน
โอเคค่ะ
คนเดียว
ทางซ้ายนิดนึงนะคะโอเคค่ะ มีท่านไหนยังไม่ได้ไหมจ๊ะ
เราเอาโทรไม่ไป คนเรียกเราก่อน
อ่ะฝั่งของพี่โลฝั่งขวาที่ฝั่งซ้ายนิดนะจ๊ะโอเค
ไปที่แกก่อน คุณจะเสีย
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวตรงขวาทีนึงนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ไปกันเถอะ
ปวดเข่า
ขออนุญาตนะคะเรียบร้อยใช่ไหมคะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสื่อมวลชนทุกท่านนะคะต่อแถวเอาของที่ระลึกฝั่งนี้ได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พักผ่อนเยอะๆวิ่งงานจริงๆ